สวัสดีครับ พบกับของเล่นมันต้องมีนะครับ episode ใหม่สดเลยนะครับจาก Toy Assemble นะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ นี่คืออุลตร้าแมนไทกะไทสเตรียมเรนโบว์ว่าง่ายๆคือเป็นอุลตร้าแมนไทกะร่างไทสเตรียมที่มีสีพิเศษนะครับ เป็นสีรุ้งหรือว่าสี rainbow นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักอุลตร้าแมนไทกะคุยกันก่อนนะครับว่าอุลตร้าแมนไทกะเนี่ยเป็นลูกพูดง่ายๆคือเป็นเด็กเส้นของดาว M78 นะครับก็คือเป็นลูกของอุลตร้าแมนทาโร่แล้วก็เป็นหลานของเจ้าพ่อกับเจ้าแม่อุลตร้าเรียกว่าเด็กเส้นตัวจริงเลยนะครับสำหรับร่างนี้นะครับก็เป็นร่างที่เกิดจากการผสานใจกันระหว่างอุลตร้าแมน 3 ตัวกับฮิโรยุกิซึ่งเป็นพระเอกของอุลตร้าแมนไทกะซีรีส์นะครับซึ่งอุลตร้าแมน 3 ตัวที่ว่าคืออุลตร้าแมนไทกะไททัสนะครับแล้วก็ฟูมะนั่นเองนะครับรวมกันก็เป็นร่างของอุลตร้าแมนไทกะไทสเตียมเรนโบว์นะครับซึ่ง ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่องนะครับอุลตร้าแมนอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟนะครับ The Absolute Conspiracy นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับแต่ว่าณปัจจุบันด้วยกระแสเองด้วยอะไรเองนะครับอาจจะทำให้ราคาไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ ก็นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันก่อนนะครับลักษณะของกล่องก็คงจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยฮะก็จะมีรูปของอุลตร้าแมนไทกะนะฮะ ไทสเตียมเรนโบว์นะครับแล้วก็เป็นอุลตร้าแมนตรงนี้นะครับผม นะฮะเป็นรูปนะครับ ของ figure นะครับซึ่งจะเป็นกล่องทึบนะครับตามภาษา Limited Web Edition นะฮะก็มาดูข้างหลังนะครับผมจริง detail อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเขาก็แถมเหมือนกับไทสเตรียมนะครับก็คือเป็นตัวนะครับอุลตร้าแมนแล้วก็มีดาบมาให้นะครับ option part ฮะก็จะเห็นว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยสีมันดูแปลกตาคือมันแบบสะท้อนแสงนั่นนี่ไปหมดนะครับแต่ว่า ของจริงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันได้เลยครับ โอเคครับออกมาแล้วเนี่ยครับก็ มีแค่นี้เลยนะครับ มีแค่นี้เลยนะฮะซึ่ง ตัวของไทกะนะครับไทกะไทสเตรียมเรนโบว์เนี่ยก็จะ มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับก็จะเห็นว่า ตัวเนี่ยเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสี ทองนะฮะเหลื่อมๆสีรุ้งหน่อยนะครับแล้วก็ part effect ก็จะมีในส่วนของดาบมาให้นะครับอ่ะเรามารีวิว figure กันเลยครับ เปิดออกมานะครับผม ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับพลาสติกที่ติดอยู่ตรงเอวนะฮะก็เห็นว่า detail นะครับตั้งแต่ส่วนหัวลงไปผมให้ดูชัดๆนะฮะให้ดูชัดๆเลยนะ ลงไปจนถึงเท้านี่ทำออกมาได้ดีมากนะครับก็ หรือพูดง่ายๆคือเขาย้อมตัวไทสเตียมตัวเดิมมาแหละนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มีแบบ เป็นสีพิเศษอะนะครับ ก็มาดูดตังนักสะสมนะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ detail ตรงนี้ฮะ ตรงบ่านี่จะเป็นพลาสติกนะฮะ ซึ่งสีตรงนี้ทำได้ค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้ผมยอมรับเลย นะ ข้างหลังนะฮะ ทำได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ <coughs> ชูบนะครับ มาดูจุดขยับนะครับ จุดขยับก็ ทำได้ประมาณนึงครับ หัวไปทางนี้ ซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ ขยับได้ ตรงนี้บนล่าง บนล่างนะครับ ขยับได้ ตรงนี้ครับ ขานะครับ ก็โอเคนะครับ จุดขยับ ถือว่าโอเคมากนะครับ ทีนี้เรามาดู Effect Part กันดีกว่าครับ Effect Part ก็คือ ในส่วนของดาบ นะครับ Tri-Strium Rainbow ครับ ตรงนี้ ลูกเล่นมีอยู่ตรงนี้ครับ สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ ลองหมุนดูฮะ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองดู Still Shot กันครับ ว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ครับ แล้วก็สำหรับ Rainbow Tri-Strium ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่านี่คือ หนึ่งในตัวที่คนที่รักอุลตร้าแมนนะฮะ โดยเฉพาะอุลตร้าแมนไทกะต้องมีแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้เป็นแฟนอุลตร้าแมนไทกะนะฮะ หรือว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะเก็บครบทุกตัวเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเรามี Tri-Strium ตัวธรรมดาอยู่แล้วอะฮะ ตัวสีแดง อันนี้เราสามารถที่จะไม่เก็บก็ได้นะครับ ถ้าในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีกำลังทรัพย์พออยากจะใช้อยากจะทำนะครับ ก็เก็บได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ โอเคครับ แล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับ Toy Assemble นะฮะ ก็ต้อง ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับ ใครนะครับที่อยากจะติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็กด Subscribe ไว้ในช่องเราได้นะครับ ก็จะมีนะครับลงมาเรื่อยๆ จะพยายามลงบ่อยๆหน่อยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ เจอกันใหม่ EP หน้ากับของเล่นมันต้องมีจาก Toy Assemble ครับ ขอบคุณมากครับ